โรงเรียนแกลงวิทยสถาวร ดำเนินโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ตามแนวทาง สสวท และ สอวน ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โครงการนี้จัดการศึกษาแบบบูรณาการความรู้ โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนได้รับความรู้และพัฒนาเต็มตามศักยภาพเป็นรายบุคคล จัดการศึกษาแบบบูรณาการความรู้ทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพเป็นรายบุคคล เน้นทักษะการคิดระดับสูง ด้านกระบวนการแก้ปัญหา การคิดอย่างมีวิจารณญาณ และการคิดสร้างสรรค์ โดยให้มีความสามารถในการสืบเสาะหาความรู้ได้ด้วยตนเองอย่างเป็นระบบและมีคุณธรรม จริยธรรม นอกจากรายวิชาพื้นฐาน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ยังมีการจัดรายวิชาเพิ่มเติมในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณิตศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาต่างประเทศ เป็นต้น และยังมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรให้นักเรียนได้ประสบการณ์ในการคิดและการลงมือปฏิบัติจริง เช่น ค่ายวิชาการ การศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ การนำเสนอโครงงาน การประเมินและพัฒนาสู่ความเป็นเลิศทางคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ หรือ ทีเด็ด สิ่งอำนวยความสะดวกที่นักเรียนจะได้รับ คือ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ปรับอากาศ ห้องแหล่งเรียนรู้สำหรับการประชุม ศึกษาความรู้ด้วยตนเอง ทำกิจกรรมกลุ่ม พร้อมด้วยคอมพิวเตอร์และเครื่องพิมพ์ ความสำเร็จนักเรียนในโครงการห้องเรียนพิเศษ สสวท ด้านวิทยาศาสตร์ ด้านคณิตศาสตร์ ด้านภาษา